Today, I English am gonna teach speak my brother how to วันนี้ผมจะมาสอนน้องอ่านภาษาไทยครับ Are you ready Yes Hello Hello คำนี้อ่านว่าสวัสดีสวัสดี What's your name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 ? คุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไร My name is อ t e ติ My name is อตอม My name is อติม My name is อ t อ m คำนี้่านว่าฉันชื่อว่าอติมฉัน อันนี้คือฉันชื่อว่าอะตอม How are you Atom How are you How are you How are you คำนี้อานว่าคุณสบายดีไหมอันนี้คำพูดว่าคุณสบายดีไหม I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. I'm fine. fine, thank you. คำนี้ว่าฉันสบายดีคำนี้อ่านว่าฉันสบายดีขอบคุณวันนี้เราพูดประโยคอะไรบ้าง Hello สวัสดี What's your name คุณชื่ออะไร My name is ฉันชื่อว่า How old How are you คุณสบายดีไหม I'm fine Thank you ฉันสบายดีขอบคุณ See you, See you next time Bye bye, bye, bye.